เพื่อให้โครงการที่หน่วยงานภาครัฐ ระดับกรมและเทียบเท่าทุกหน่วยงาน เกิดการบูรณาการและตรงตามวัตถุประสงค์การจัดทำแผนงานบูรณาการพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเชิญชมวิดีโอสาธิต การยื่นใบคำขอแผนงานบูรณาการรัฐบาลดิจิทัล ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เริ่มต้นจากการทำการสำรวจและรวบรวมโครงการของหน่วยงานที่สอดคล้องกับเป้าหมาย แนวทาง และตัวชี้วัดของงบบูรณาการพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเลือกเป้าหมายที่ท่านคิดว่าตรงกับโครงการที่ท่านจะขอมากที่สุด จากเป้าหมายสำคัญ สาม ข้อประกอบไปด้วย เป้าหมายที่ หนึ่ง เพิ่มขีดความสามารถภาครัฐสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล หรือ Digital Government เป้าหมายที่ สอง เกิดการพัฒนาเครื่องมือกลางและโครงสร้างพื้นฐาน หรือ Digital Platforms เป้าหมายที่ สาม การให้บริการดิจิทัลภาครัฐแบบเบ็ดเสร็จที่มีประสิทธิภาพ หรือ End-to-End Digital Services หลังจากนั้นให้พิจารณาว่าโครงการของท่านตรงกับแนวทางใดของเป้าหมายที่เลือกมากที่สุด ซึ่งจะสามารถเลือกได้เพียงหนึ่งแนวทางเท่านั้น โดยผลสัมฤทธิ์ของการทำโครงการของท่านต้องสามารถวัดผลได้อย่างชัดเจน ตรงตามแนวทางและเป้าหมายที่เลือก ทั้งนี้ทุกโครงการที่ท่านเสนอต้องสามารถบูรณาการหรือ Joint เค พี ไอ กับหน่วยงานภาครัฐระดับกรมและเทียบเท่าตั้งแต่ สอง หน่วยงานขึ้นไป โดยต้องมีการหารือร่วมกันเพื่อให้สามารถอธิบายความเชื่อมโยงระหว่างหน่วยงานและเป้าหมายของรัฐบาลดิจิทัลได้ ขั้นตอนที่ สอง การโหลดใบคำขอ สามารถทำได้จาก สาม ช่องทางดังต่อไปนี้ ช่องทางที่ หนึ่ง เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของสพร ดับเบิลยู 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 ดอท ดี จี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แล้วเลือกที่แบนเนอร์ เมื่อคลิกเข้าไปแล้ว ให้เลื่อนเคอร์เซอร์ลงมาด้านล่าง เพื่อเลือกดาวน์โหลดไฟล์แนบ ชื่อ แบบฟอร์มใบคำขอโครงการ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่องทางที่ สอง เข้าไปที่เอกสาร แนวทางการจัดทำคำของบประมาณโครงการตามแผนงานบูรณาการรัฐบาลดิจิทัล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลื่อนไปที่หน้า สามสิบเอ็ด เพื่อดาวน์โหลดแบบฟอร์มคำของบประมาณ ผ่านการสแกน คิว อาร์ Code ช่องทางที่ สาม เข้าไปที่เว็บไซต์ Google และพิมพ์ไปที่ ยู อาร์ แอล ขั้นตอนที่ สาม เมื่อท่านดาวน์โหลดเอกสารใบคำขอเรียบร้อย ท่านจะพบแบบฟอร์มจำนวน สิบ หน้า โปรดอ่านคำชี้แจงในส่วนบนสุดอย่างละเอียดก่อนการกรอกข้อมูล ขั้นตอนที่ สี่ ให้ท่านเสนอใบคำขอไปยังหัวหน้าส่วนราชการ โดยเอกสารใบคำขอดังกล่าว ต้องผ่านความเห็นชอบจากหัวหน้าส่วนราชการและลงนามในหน้าสุดท้ายของใบคำขอ ขั้นตอนที่ ห้า ส่งข้อมูลใบคำขอพร้อมเอกสารและหลักฐานประกอบ อาทิ รายละเอียดโครงการ หรือ Project Proposal เอกสารข้อกำหนดคุณสมบัติขั้นต่ำ หรือ ที โอ อาร์ และใบเสนอราคา หรือเอกสารชี้แจงอื่นๆมาที่อีเมล ขั้นตอนที่ หก นำข้อมูลรายละเอียดในใบคำขอที่สมบูรณ์มากรอกที่ เพื่อให้สพรสามารถสรุปและประมวลผลของโครงการที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกคุณสมบัติเบื้องต้นต่อที่ประชุม ทั้งนี้การจัดส่งคำของบประมาณสำหรับหน่วยงานที่ประสงค์จะยื่นคำของบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะต้องดำเนินการทั้งสองขั้นตอนข้างต้นเท่านั้น จึงจะสามารถเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกโครงการ โดยวันสุดท้ายของการปิดรับคำขอภายในเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ของวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากนั้นระบบจะปิดรับโครงการและโครงการที่ส่งมาในภายหลังจะไม่ได้รับการคัดเลือก